ล่างนะครับคุณจินตนาการว่าประชากรทั้งหมดเนี่ยถูกอัดไปบนเส้นตรงเส้นนี้ ในลักษณะที่จะทำให้ระยะห่างระหว่างประชากรเนี่ยใกล้เคียงกับ genetic distance มากที่สุด ซึ่งแน่นอนไม่ใกล้เคียงโดยสมบูรณ์ ไม่สามารถจะใกล้เคียงโดยสมบูรณ์ได้นะครับ มันจะต้องคลาดเคลื่อน แต่ทำอย่างไงจะทำให้เกิด combination ที่มีความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุด ตรงนี้เราต้องอาศัยคอมพิวเตอร์ช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าอย่างไรเราประชากรอัดลงไปใน space ที่มีหนึ่ง dimension นะครับ เราเสียความเที่ยงตรงไปมหาศาลนะครับ เราคำนวณมาได้เนี่ยว่าเราสามารถจะ preserve accuracy ไว้สำหรับใน dimension ที่หนึ่งเนี่ย สามสิบสี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราเสียความเที่ยงตรงไปมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราทำให้เห็นประชากรในตำแหน่งสัมพัทธ์ในรูปกราฟิกเนี่ยง่ายขึ้น เราเสียความเที่ยงตรงไป ต้อง sacrifice มันไปด้วยความเที่ยงตรงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราทำยังไงต่อไปนะ หลังจากนั้นเราค่อยหาทางเพิ่มความเที่ยงตรงขึ้นมานะครับ ความเที่ยงตรงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ด้วยการเพิ่ม space เข้าไปอีก dimension นึงเราลากเส้นอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงเส้นแรกนะครับ ตอนนี้เราเกิด space ที่มีสอง dimension ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นทำยังไงต่อไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรา fix ตำแหน่งของประชากรใน dimension แรกให้คงที่นะครับ แล้วเราเลื่อนประชากรขึ้นลงใน dimension ที่สองนะครับ เลื่อนมันขึ้นเลื่อนมันลงเลื่อนมันขึ้นเลื่อนมันลง เพื่อจะปรับโฟกัสให้ระยะห่างระหว่างประชากรใน space ที่มีสอง dimension เนี่ยใกล้เคียงกับ genetic distance มากขึ้นไปอีกนะครับนี่เป็นวิธีซึ่งเราจะเพิ่ม accuracy นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยสองด้วยสอง dimension เนี่ยเราเราเพิ่ม accuracy ขึ้นมาได้อีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นสิริรวมแล้วเนี่ยเเราก็ได้ accuracy รวมกันเนี่ยสาม สี่ ห้า ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราเสีย accuracy ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อจะทำให้เราเห็นผลการศึกษาของเราเนี่ยในรูปที่เป็นกราฟิก แล้วก็ดูง่ายด้วยสายตามากขึ้นนะครับ คุณจินตนาการได้ว่าเอ๊ะ accuracy แค่นี้ยังไม่พอใจนะครับ ก็เพิ่ม dimension ขึ้นไปอีกนะครับ ก็เพิ่มไปอีก dimension หนึ่งเป็นสาม dimension แล้วก็ทำแบบเดียวกัน ทีนี้คุณจะได้ภาพ สาม มิติซึ่งดูยากมากนะครับ ได้ภาพ สาม มิติซึ่งดูยากมากนะครับ ภาพซึ่งดูง่ายที่สุดเนี่ยก็คือ สอง มิตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำสองมิติแล้วก็รับรู้นะครับว่าอันนี้มาด้วย accuracy หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราได้ตำแหน่งของประชากรอย่างนี้ครับ เราได้ตำแหน่งของประชากรอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วการ interpret ผลของ พี ซี analysis เนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาซะทีเดียวนะครับ เราไม่ได้ดูเราไม่ได้ดูตำแหน่งสัมพัทธ์อย่างนี้ตรงไปตรงมา เราจะดูตำแหน่งใน dimension แต่ละ dimension นะครับ ยกตัวอย่างใน dimension ที่หนึ่งนะครับ ใน dimension ที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเราเห็นความความแตกต่างชัดเจนทีเดียวนะครับ กับกลุ่มที่เป็นสีดำนะครับ กับกลุ่มที่เป็น สีขาว นะครับกลุ่มที่เป็นสีดำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมีตัวอย่างในในแถวแถวเอ่อแถวแถวบ้านเรานะครับแถวแถวบ้านเราพวกที่พูดภาษาตระกูลไทยนะครับเอ่อตระกูลมอญเขมร นะครับแล้วก็พวกสีขาวเนี่ยมันเหมือนอยู่ค่อนๆไปทางอีกด้านหนึ่งของกราฟนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนพอจะทำมีมีร่องรอยนะครับมีร่องรอยว่าประชากรเนี่ยมัน differentiate นะครับประชากรในช่วงตั้งแต่ตอนใต้ของประเทศจีนลงมากับประชากรในในช่วงเหนือขึ้นไป นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นได้ในในใน dimension แรกนะครับเอ่อ พอใน dimension ที่สองนะครับประชากรมันก็ segregate ต่อไปนะครับใน dimension ที่สองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออไออย่างน้อยที่สุดในกลุ่มนี้เนี่ยเนินอู่โลกกับบ้านหลุมข้าวเนี่ยมันแยกขึ้นไปอยู่ทางตอนบนเนินอู่โลกกับบ้านหลุมข้าวอยู่ใกล้กันมากบน dimension ที่สอง นะครับ เราก็สามารถจะดูรายละเอียดอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆอันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของของของกราฟิกนะครับที่เราทำได้นะครับจากผลซึ่งมันเป็นตัวเลขนะครับกับกราฟิกอีกแบบหนึ่งนะครับกราฟิกลักษณะนี้นะครับเอ่ออันนี้เนี่ยก็เป็น phylogenetic tree ประเภทหนึ่ง นะครับแต่ว่า tree อันนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีรูปร่างแปลกประหลาดนะครับมันดูรูปร่างไม่เป็นต้นไม้ซะเลย นะครับจริงๆถ้าคุณอยากจะทำให้มันเป็นต้นไม้เนี่ยมันก็ทำได้ไม่ยากนะครับทำให้เป็นก็ได้ไม่ทำให้เป็นก็ได้นะครับถ้าทำให้เป็นต้นไม้นะครับคุณก็ใส่รากต้นไม้เข้าไปนะครับอันนี้เนี่ยมันไม่เป็นรากนะครับเราไม่ใส่รากให้มันนะครับมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเราใส่รากเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราจะใส่รากต้นไม้แล้วก็ไม่ใส่รากต้นไม้เนี่ยมันก็มีเอ่อ มีมีความหมายของมันอยู่บางอย่างเหมือนกันนะครับว่าถ้าเราใส่รากเอ่อต้นไม้ นะครับก็เพราะว่าเราต้องการจะมองความสัมพันธ์ในเชิงวิวัฒนาการนะครับว่าเอ่อเมื่อเมื่อเมื่อประชากรมันเริ่มจะ differentiate ออกจากกันเนี่ยมันเริ่มแตกแขนงกันตรงไหนก่อน นะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ยเราก็จะใส่รากให้กับต้นไม้นะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่รากให้กับต้นไม้เราก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นเราเพียงแต่จะสนใจแต่ตรวจสอบว่าประชากรเนี่ยมันมีความใกล้และมันมีความห่างกันอย่างไรเป็นโครงสร้างนะครับไม่ได้สนใจว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรในเชิงวิวัฒนาการนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ใส่รากในกรณีนี้ผมไม่ได้สนใจในเชิงวิวัฒนาการเพราะฉะนั้นก็ไม่ใส่รากนะครับแต่ถ้าจะใส่รากเนี่ยนะครับมันก็มีเทคนิคอยู่ไม่ยากนะครับโดยทั่วไปเรามีอยู่สองเทคนิคนะครับเทคนิคหนึ่งเราเรียกว่า midpoint rooting นะครับก็คือเราจะดูว่าประชากรในทั้งหมดเนี่ยคู่ประชากรเนี่ยคู่ประชากรไหนมันห่างกันมากที่สุด นะครับแล้วเราจะใส่รากกึ่งกลางระหว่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 างนั้นนะครับก็จะได้ต้นไม้เป็นรูปร่างสวยงามกับอีกเทคนิคเราเรียกว่า outgroup rooting นะครับเราจะหาตัวอย่างซึ่งเราแน่ใจได้นะครับว่ามีความแตกต่างทางพันธุกรรมกับกลุ่มประชากรที่มาศึกษา นะครับแล้วก็เอามาร่วมในการสร้าง phylogenetic tree เพราะฉะนั้นการแตกแขนงครั้งแรกจะเกิดขึ้นระหว่างประชากรนั้นกับกลุ่มประชากรที่ศึกษาทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเราใส่ชิมแปนซีเข้าไปใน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 เซตประชากรนี้นะครับแน่นอนการแตกแขนงครั้งแรกต้องเกิดขึ้นระหว่างชิมแปนซีกับประชากรมนุษย์ทั้งหมดนะครับอันนั้นก็จะทำให้เราได้รากทำนองคล้ายๆกันครับอันนี้เราไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องอาศัยรากนะครับ นั่นเราได้ pattern ของความสัมพันธ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับเเราจะตีความมันอย่างไรนะครับอันนั้นเป็นขั้นต่อไปแล้วการตีความนี้เนี่ยจะนำไปสู่ความเข้าใจนะครับหรือว่าการสร้าง hypothesis ในเรื่องการอพยพเคลื่อนย้ายของผู้คนได้อย่างไรนะครับผมอยากจะเริ่มต้นการความสนใจที่ประชากรสมัยก่อนประวัติศาสตร์สองประชากรก่อน นะครับตอนนี้มันมาเป็นชื่อย่อแล้วนะครับบางคนอาจจะไม่คุ้นเคยบ้านหลุมข้าวอยู่ที่ไหนเนินอุโลกอยู่ที่ไหนนะครับอันนี้คือบ้านหลุมข้าว นะครับแล้วก็อันนี้คือเนินอุโลก นะครับเพราะฉะนั้นในประชากรทั้งยี่สิบสองประชากรนี้เนี่ยนะครับทั้ง living แล้วก็ dead population เนี่ยนะครับ บ้านหลุมข้าวใกล้กับเนินอุโลกมากที่สุด นะครับ เราบอกเมื่อกี้ผมได้แสดงให้เห็นในบริบทจากบริบทของการกระจายตัวของแหล่งโบราณคดีนะครับว่าสองแหล่งโบราณคดีเนี่ยมันอยู่ห่างกันประมาณสิบกิโลนะครับแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของประชากรก่อนประวัติศาสตร์ขนาดใหญ่นะครับในช่วงปลายๆของประวัติศาสตร์เนี่ย ปลายๆของยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยชุดเดียวกันนะครับผมคิดว่าตรงนี้เจเนติกเองก็ไม่ได้ให้ผลที่ขัดแย้งออกไปนะครับประชากรบ้านอู่โลกกับเนินหลุมข้าวใกล้กันมากที่สุด นะครับแล้วสิ่งที่ใกล้กับมันรองลงไปเนี่ยคืออะไรนะครับในบรรดาประชากรทั้งยี่สิบกว่าประชากรที่ศึกษาเราพบชาวบนอยู่ตรงนี้ นะครับ นะครับในบรรดาประชากร living population ทั้งหมดเนี่ยนะครับเนินอุโลกแล้วก็บ้านหลุมข้าวใกล้กับชาวบนมากที่สุดนะครับคนในหลุมกับคนปากหลุมเนี่ยนะครับในกลุ่มประชากรเท่าที่เราศึกษาเนี่ยนะครับสองอันนี้ใกล้กันมากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันไม่ได้ขัดแย้งนะครับกับ กับทฤษฎีที่มีคนเคยเสนอมานะครับว่าชาวบนเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มตกค้างนะครับของพวกประชากรที่พูดภาษาตระกูลมอญเขมรที่อาศัยในพื้นที่มาตั้งแต่สมัยทวาราวดีนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกแล้วว่าหลักฐานทางภาษาศาสตร์นะครับเอ่อ Professor Deep Throat เนี่ยเคยเอ่อเสนอความเห็นไว้ เสนองานศึกษาไม่ใช่ความเห็นเสนองานศึกษาไว้นานมาแล้วนะครับว่าภาษามอญเอ่อที่พวกภาษามอญโบราณที่พวกชาวบนพูดนะครับขอโทษภาษามอญปัจจุบันภาษาชาวบนนะครับกับภาษาโบราณสมัยทวาราวดีเนี่ยใกล้กันมากนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเออเนี่ยก็เป็นชาวบนก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับของผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากประชากรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับผมบอกแล้วว่าบางทีเราไปพบว่ามันมีหลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็ปัจจุบันก็มีคนตั้งหลักฐานอยู่อาศัยเราไม่สามารถจะจับสองอันนี้ให้เชื่อมโยงกันได้โดยอัตโนมัตินะครับเพราะมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางก็ได้นะครับแต่กรณีนี้เนี่ยหลักฐานทางพันธุกรรมนะครับช่วยรับรองอีกชั้นหนึ่งนะครับว่าเออมันมีความเป็นไปได้มากที่คนปัจจุบันกับคนก่อนประวัติศาสตร์ชุดนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กัน ครับทีนี้เราลองมาดูความสัมพันธ์อื่นๆนะครับเออเราจะสนใจว่าเอ๊ะแล้วคนไทยโคราชเนี่ยอยู่ที่ไหน นะครับ คนไทยโคราชนะครับปรากฏว่าคนไทยโคราชมาอยู่ที่นี่ นะครับบนเอ่อบน genetic tree นะครับคนไทยโคราชเนี่ยมันอยู่ห่างพอสมควรนะครับทั้งกับบ้านหลุมข้าวกับเนินอุโลกกับชาวบนนะครับแล้วไทยโคราชมันไปใกล้กับอะไรนะครับไทยโคราชไปใกล้กับคนไทยจากภาคเหนือ นะครับแล้วก็ใกล้มากกว่าจากคนไทยขอนแก่นไทยเชียงใหม่ นะครับผู้ไทย นะครับ นะครับเพราะนั้นก็จะเห็นว่าเนี่ยคนไทยจากหลายๆภูมิภาคเนี่ยนะครับว่าที่จริงแล้วในทาง genetic เนี่ยไม่ไม่สู้จะ differentiate จากกันมากนักนะครับมัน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 อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กันบนต้นไม้วิวัฒนาการนะครับแล้วก็บนกระจุกนี้เนี่ยของพวกไทยนะครับก็ห่างมากทีเดียวนะครับกับประชากรสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในพื้นที่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเคลมว่าประชากรสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในพื้นที่สมมุติว่าในภาคอีสานเราพบหลักฐานมาเยอะแยะมากมายตั้งแต่บ้านเชียงตั้งแต่ที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับจะเคลมว่าพวกนี้เนี่ยสืบเชื้อสายมาเป็นคนไทยปัจจุบันตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ก็ก็ยากอยู่นะครับก็ยากอยู่ นะครับถามว่าดูใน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  scope ที่กว้างออกไปนะครับเอ่อ scope ที่กว้างออกไปเนี่ยในกลุ่มซึ่งยังใกล้กับคนไทยนะครับเราพบจ้วงอยู่ตรงนี้นะครับจ้วงซึ่งมาจากมณฑลกวางสีเนี่ยนะครับใกล้กันมากนะครับกับกลุ่มคนไทยเพราะฉะนั้นคนไทยในประเทศไทยเนี่ยนะครับใกล้กับจ้วงที่ฝั่งสีนะครับมากกว่าที่จะใกล้กับประชากรสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในพื้นที่ นะครับฮั่นยูนานก็เช่นเดียวกันนะครับหมายถึงคนพื้นเมืองในตอนใต้ของจีนเนี่ยในกรณีนี้นะครับกลับมาใกล้กับกลุ่มคนไทยนะครับปัจจุบันนะครับมากกว่าที่จะใกล้กับประชากรสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ครับ แล้วก็สำหรับพวกฮั่นซึ่งอยู่ไกลออกไปตอนเหนือตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกก็จะอยู่ห่างออกไปนะครับพวกเอ่อเอ่ออ่าวไทยอีกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ไกลออกไปพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นจาก pattern ของความสัมพันธ์เนี่ยหนึ่งก็คือว่าเราเราไม่พบเราเราไม่สามารถจะยืนยันจากจากผลเนี่ยนะครับผมคิดว่าเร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 าไม่ยืนยันนะครับว่าคนไทยนะครับจากหลายๆภูมิภาคนะครับซึ่งเรามีตัวอย่างเป็นตัวแทนอยู่เนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์กับคน ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในกลุ่มที่เราศึกษานะครับทีนี้มันก็ขึ้นกับว่าประชากรสมัยก่อนประวัติศาสตร์กลุ่มที่เราศึกษาเนี่ยมันเป็นตัวแทนของประชากรสมัยก่อนประวัติศาสตร์ได้กว้างแคบมากน้อยแค่ไหนนะครับมันเป็นตัวแทนของประชากรสมัยก่อนประวัติศาสตร์โดยภาพรวมนะครับหรือมันเป็นประชากรสมัยก่อนประวัติศาสตร์เฉพาะท้องถิ่นนะครับถ้าจะตอบอย่าง conservative เนี่ยมันก็เป็นตัวแทนสำหรับประชากรสมัยก่อนประวัติศาสตร์เฉพาะท้องถิ่นนะครับในลุ่มแม่น้ำมูลตอนบนนะครับแต่ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมว่ามันก็จะมีความใกล้ชิดเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับประชากรสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในภาคอีสานที่ไกลออกไปอย่างเช่นบ้านเชียงเป็นไปได้มากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องรอการตรวจสอบต่อไปในภายหน้านะครับสำหรับการศึกษา ทำนองเดียวกันนะครับ แต่ว่าหนึ่งก็คือว่าเราพบว่ามันไม่ได้สัมพันธ์โดยตรงนะครับหรือว่ามีความห่างพอสมควรนะครับจาก living population ซึ่งเรารับรู้กันว่าเป็นคนไทยในภูมิภาคต่างๆในในในปัจจุบันนะครับ ทีนี้ลองมาดูอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือกลุ่ม